สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แกรี่ เนวิลล์นะฮะอดีตนักเตะแมนยูเพิ่งกล่าวยกย่องสนามแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลว่าเป็นสนามที่ยากที่สุดในการไปเยือน ลิเวอร์พูลนะครับซึ่งจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนเชลซีในเกมพรีเมียร์ลีก นัดแรกหลังจากพักเบรกทีมชาติในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ โดยทั้งสองทีมมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าโค้ชในช่วงซัมเมอร์โดยลิเวอร์พูลได้อาร์เนอ สล็อตเข้ามาแทนที่เยอร์เกน คล็อปป์ส่วนเชลซีได้เอนโซ มาเรสกาเข้ามาแทนที่มาริโช โปเปชิโน เนวิลซึ่งเคยเป็นคู่ปรับของลิเวอร์พูลกล่าวว่าแอนฟิลด์เป็นสนามที่ยากที่สุดในการไปเยือนและเป็นสนามที่ผู้เล่นสามารถถูกรังแกได้โดยเขาเชื่อว่าบรรยากาศในสนามยังคงมีอิทธิพลมากต่อเกม เนวิลกล่าวว่าผมจำได้เสมอว่าตอนที่ผมไปที่แอนฟิลด์ผมคิดว่ามันเป็นสถานที่ที่ยากที่สุดในการไปและผมก็คิดว่าสำหรับทีมเชลซีภายใต้การคุมทีมของมาเรสกามันเป็นความท้าทายที่แท้จริงสำหรับพวกเขาและมันน่าสนใจที่จะเห็นว่าพวกเขาจะรับมือกับมันยังไง เนวิลยังวิเคราะห์ว่าโคล พาลเมอร์เพลย์เมคเกอร์ของเชลซีจะต้องรับมือกับแรงกดดันในแอนฟิลด์ให้ได้แอนฟิลด์เป็นสถานที่ที่คุณสามารถถูกรังแกได้เล็กน้อยจากฝูงชนบรรยากาศและมันจะเป็นบททดสอบสำหรับพวกเขา การต่อสัญญาฉบับใหม่ของจาเรล คอนซากับลิเวอร์พูลสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาภายใน การต่อสัญญากับนักเตะดาวรุ่งอย่างอิบราฮิมา โกนาเต้และจาเรล คอนซาของลิเวอร์พูลได้สร้างความประหลาดใจกับหลายฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการต่อสัญญาอย่างรวดเร็วของคอนซาทำให้เกิดคำถามว่านี่อาจเป็นสัญญาณที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงต่อการต่อสัญญาอาจซับซ้อนของนักเตะคนสำคัญอย่างโมซาลาห์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนและเวอร์จิล ฟานไดค์ การเจรจากับการต่อสัญญาใหม่ของคอนซาดาวเตะในวัย 20 ปีดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างราบรื่นแม้จะมีการเคลื่อนไหวที่ดีในการรักษาดาวรุ่งเอาไว้กับสโมสรแต่ก็ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับนักเตะชื่อดังที่ยังไม่ได้ต่อสัญญาแฟนๆลิเวอร์พูลควรกังวลไหม เมื่อสัญญาของคอนซาสิ้นสุดลงอย่างราบรื่นแฟนๆก็เริ่มหันมาใส่ใจและสนใจผู้เล่นตัวหลักของสโมสร และการเจรจาของพวกเขาก็เป็นความท้าทายยิ่งใหญ่กว่า ท้ายที่สุดแล้วนะครับไม่มีการรีบเร่งในการต่อสัญญาของควอนซาแต่ก็เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วไม่ต้องสงสัยเลยว่าลิเวอร์พูลพยายามเซ็นสัญญากับผู้เล่นของพวกเขาแต่3ผู้เล่นคนสำคัญยังไม่ได้รับการต่อสัญญาการต่อสัญญาควอนซาที่ราบรื่นเป็นการยืนยันว่าการเจรจาอื่นนั้นไม่ราบรื่น ซาลาห์ซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีอิทธิพลมากที่สุดของสโมสรหงส์แดงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็ตกเป็นเป้าหมายในการย้ายไปซาอุดิอาระเบีย แม้ว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของซาลาห์ใกล้จะสิ้นสุดลงในปี 2025 แต่ความสนใจอย่างต่อเนื่องจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียและสิ่งจูงใจทางด้านการเงินจำนวนมหาศาลทำให้เกิดความไม่แน่นอน ลิเวอร์พูลปฏิเสธ ข้อเสนอมาจนถึงณตอนนี้แต่ด้วยค่าเหนื่อยอันมหาศาลเพื่อล่อใจซาลาห์การต่อสัญญาของเขาอาจกลายเป็นกระบวนการที่ยากและยืดเยื้อกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ความสำคัญของเขาต่อลิเวอร์พูลไม่อาจกล่าวเกินจริงได้เขาเป็นจุดศูนย์กลางของเกมรุกนับตั้งแต่ที่เขามาถึงหากสโมสรไม่สามารถรักษาอนาคตของเขาเอาไว้ได้พวกเขาก็จะเสี่ยงที่จะสูญเสีย ผู้มีความสามารถพิเศษที่มีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จในประเทศและยุโรป ส่วนสัญญาฉบับปัจจุบันของเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนจะหมดลงในปี 2005 แม้ว่าจะยังไม่มีความคืบหน้าใดๆแต่สถานการณ์ของเขาก็น่ากังวลไม่แพ้กันความสัมพันธ์ของเขากับลิเวอร์พูลแน่นแฟ้นในฐานะเด็กปั้นของสโมสรที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการกลับมาพังงาดอีกครั้งภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ อย่างไรก็ตามรายงานที่เชื่อมโยงกันเขากับเรอัลมาดริดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับมิตรภาพอันแน่นแฟ้นของเขากับจูดเบลลิงแฮมและความปรารถนาของยักษ์ใหญ่แห่งสเปนที่อยากจะได้แบ็คขวาคนใหม่อาจทำให้เรื่องต่างๆซับซ้อนขึ้น ศักยภาพของเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนยังคงสูงลิ่วแบ็คขวาผู้นี้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและความสามารถในการเล่นเป็นเพลย์เมเกอร์ที่หาตัวจับได้ยาก การปรากฏตัวในสนามของนักเตะในวัย 26 ปีรายนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงความสนใจที่เพิ่มขึ้นมาจากเรอัลมาดริดและความทะเยอทยานในอาชีพของเขา ลิเวอร์พูลอาจพบว่าตัวเองกำลังแข่งกับเวลาเพื่อโน้มน้าวให้เขาต่อสัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสโมสรอย่างเรอัลมาดริดเสนอทั้งความสำเร็จทางด้านกีฬาและสิ่งจูงใจทางด้านการเงิน ลิเวอร์พูลอาจจะต้องการกัปตันทีมคนใหม่ในฤดูกาลหน้าหรือไม่เมื่อเวอร์จิล ฟานไดค์อายุ 32 ปี กำลังอยู่ในช่วงท้ายของอาชีพการค้าแข้งแต่คุณค่าของกัปตันทีมต่อทีมหงส์แดงทั้งในฐานะผู้นำและปะการังเหล็กแนวรับนั้นมากมายมหาศาลแม้ว่าอาจจะไม่มีความเร่งด่วนใดๆเกี่ยวกับอนาคตของเขาแต่ความจริงก็คือความเป็นผู้นำและประสบการณ์ของเขาจะหาใครมาทดแทนได้ยากก่อนหน้านี้แข้งชาวดัตช์ได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าเขามุ่งมั่นที่อยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปแต่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องเจรจากับเขาอย่างระมัดระวังความล่าช้าในการต่อสัญญาอาจทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับอนาคตระยะยาวของเขาที่แอนฟิลด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสโมสรชั้นนำคว้าโอกาสที่จะได้ตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงบั้นปลายอาชีพ ผู้เล่นทั้ง3คนนี้ไม่ใช่แค่บุคคลสำคัญในทีมลิเวอร์พูลพวกเขาเป็นตัวแทนของแกนหลักของทีมและหัวใจสำคัญของความสำเร็จของสโมสร เมื่อเร็วๆนี้การต่อสัญญาแต่ละครั้งมีความท้าทายที่ไม่เหมือนใครข้อเสนอภายนอกที่ร่ำรวยของซาร่าความทะเยอทะยานในต่างประเทศของเทนส์และสถานะของเวอร์จิล ฟานไดค์ในฐานะผู้นำที่มีอายุมาก แต่มีค่าการต่อสัญญาของควอนซาที่ราบรื่นเป็นก้าวที่ดีอย่างแน่นอนแต่ภารกิจเร่งด่วนกันนั้นก็คือการสร้างความมั่นใจ อนาคตของผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของสโมสรยิ่งสถานการณ์สัญญายังไม่ได้รับการแก้ไขนานเท่าใด การคาดการณ์และคาดเดาก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นสำหรับลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดเพื่อรักษาผู้เล่นตัวหลักเหล่านี้เอาไว้เพราะการสูญเสียพวกเขาไปคนใดคนหนึ่งจะเป็นปัญหาที่หนักใจกว่าการต่อสัญญาด่วนของกองหลังดาวรุ่งที่น่าจับตามอง อิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังลิเวอร์พูลในวัย 25 ปีสร้างความฮือฮาด้วยแฟชั่นสุดแปลกแหวกแนวเมื่อเดินทางไปเข้าแคมป์กับทีมชาติฝรั่งเศส โดยเขาปรากฏตัวในสูท ชุดสีน้ำตาลเข้มรายละเอียดสวยงามสวมทับด้วยฮู้ดตาข่ายสีเขียวสะท้อนแสงคลุมทั้งหัวและใบหน้าจนแทบจำไม่ได้ว่าเป็นใครแฟนบอลบางคนถึงกับงงว่านี่มันแฟชั่นอะไรกันวะ หลายคนวิจารณ์ว่าดูไม่เหมาะสมนะครับนักฟุตบอลควรแต่งกายให้ดูเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ขณะที่บางส่วนก็มองว่าเป็นเรื่องสไตล์การแต่งตัวส่วนตัวและออกมาชื่นชมในความกล้าแสดงออกโกนาเต้เดินทางไปร่วมทีมชาติฝรั่งเศสเพื่อเตรียมแข่งขันรายการเนชั่นลีกพบกับทีมชาติอิสราเอลในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ส่วนประเด็นเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของโกนาเต้ก็มีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลเตรียมเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาหลังจากที่เพิ่งต่อสัญญากับจาเรลคอนซ่ากองหลังดาวรุ่งไปแล้วหมาดๆนะครับ เจอร์เก้นคล็อปป์เผยเหตุผลที่ปฏิเสธคุมแมนยูหลังคุยลับๆกับท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เจอร์เก้นคล็อปป์เผยเคยเมินแมนยูเพราะป๋าเฟอร์กี้ชวนไปคุมทีม เอริกเทนฮากนะครับกุนซือแมนยูคนปัจจุบันกำลังร้อนๆหนาวๆเลยล่ะครับหลังจากพาทีมออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างเยี่ยมยอดสุดๆแถมมีข่าวลือหนาหูว่าเตรียมโดนเด้ง ทั้งที่เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กันไปหยกๆตอนนี้บอร์ดบริหารแมนยูก็กำลังวุ่นกันเลยมีนัดประชุมด่วนวันอังคารนี้ว่าจะเอายังไงกับเทนฮากดี งานนี้เลยมีชื่อของกุนซือดังๆโผล่มาเพียบว่าใครจะมาแทนที่ แต่ที่น่าสนใจก็คือมีข่าวว่าเยอร์เก้นคล็อปอดีตโค้ชทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลก็เคยเกือบได้คุมทีมแมนยูมาแล้วตั้งแต่ปี 2013 ซึ่งตอนนั้นป๋าเฟอร์กี้ซึ่งกำลังจะวางมืออยากได้เจอร์เก้นคล็อปมาคุมทีมต่อแต่เจอร์เก้นคล็อปตอบปฏิเสธไปเพราะยังอยากอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อ เจอร์เก้นคล็อปเล่าว่าผมได้คุยกับป๋าเฟอร์กี้จริงๆนะแต่ไม่ได้คุยกันเยอะตอนนั้นผมรู้สึกเป็นเกียรติมาก แต่ผมทิ้งดอร์ทมุนด์ไปไม่ได้หรอกตอนนั้นในเดือนเมษายนผมกำลังเตรียมทีมวางแผนซื้อนักเตะใหม่จะชิ่งหนีทีมไปแบบนั้นได้ยังไงไม่มีทางหรอก ผมไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากแมนยูนะแต่ต่อให้มีผมก็ไม่เอาหรอกผมทำงานกับดอร์ทมุนด์ให้เสร็จก่อนค่อยไปคิดเรื่องอื่น อาจจะดูไม่ฉลาดเท่าไหร่แต่นี่แหละคือสไตล์ของผมเหมือนตอนที่ผมอยู่กับไมค์หลังจากที่เขาบอกบัตรแมนยูก็ไปแต่งตั้งเดวิดมอยแต่ก็อยู่ได้ไม่นานโดนไล่ออกใน9 เดือนต่อมาหลังจากนั้นก็มีหลุยส์ฟานเกาโจเซ่มูนโญ่และโอเลกุนนาโซชาผลัดกันมาคุมทีมแต่ก็ไม่มีใครพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลย ส่วนเทนฮากถึงจะพาทีมได้แชมป์คาราบาวคัพกับเอฟเอคัพแต่ในลีกก็ยังสู้เรือใบสีฟ้าไม่ได้อยู่ดีล่าสุดมีข่าวว่าโทมัสทูเคิลอดีตโค้ชบาเยิร์นเป็นตัวเต็งหนึ่งที่จะมาแทนที่เทนฮากโดยทูเคิลเคยคุยกับเซอร์จิมเรดคลิฟเจ้าของร่วมแมนยูไว้ก่อนหน้านี้อีกด้วย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 8 ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ